อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิโรชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโอปสโมสุโค ความเข้าไปสงบแห่งสังขารเหล่านั้นได้ย่อมนำมาซึ่งความสุขสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี มะริงสุจามริสเรที่ตายไปแล้วก็ดีที่จะตายต่อไปอีกก็ดี ตาเทวัง
ตัวของเราก็จะตายอย่างนั้น
เหมือนกันนั่นแหละ นาทิเมตสังสโยความสงสัยในเรื่องความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
คือ ชุด